คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับลงสนามแค่ 2 คู่ในวันที่ 11 ครับ โดยคัดมาทั้ง 2 คู่คู่แรก LA Sparks เจอกับ Minnesota Lynx ทีมแมวป่าครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ Washington Mystics เจอกับ Las Vegas Ace ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ เราไปพูดถึงผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ ผิดพลาดไปทั้ง 2 คู่ โดยคู่แรก Phoenix Mercury เจอกับแมวป่า Minnesota Lynx คู่นี้ให้ไปสกอร์สูง 161 ครับ แล้วก็ทั้ง 2 ทีมครับก็เล่นค่อนข้างตึงครับ เน้นเกมรับเป็นหลักก็เลยยิงกันได้น้อยครับ ควอเตอร์แรกมีแค่ 34 แต้มเท่านั้นครับ แล้วก็จบทุกควอเตอร์ครับ เป็นทางด้าน Phoenix Mercury สามารถพลิกล็อกเอาชนะ Minnesota Lynx ได้ 79-71 สกอร์รวมแค่ 150 เท่านั้น คู่นี้ก็เป็นผลลัพธ์ที่จบในฝั่งต่ำครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ การพบกันระหว่างชิคาโกสกายกับดัลลัสวิงครับ ซึ่งคู่นี้ให้เลือกยืนฝั่งสกอร์สูง 165 โดยทั้งสองทีมครับก็มีแนวโน้มที่จะผลิตสกอร์ได้เป็นสกอร์สูงครับ แต่สุดท้ายครับในช่วง 3 นาทีสุดท้ายทั้ง 2 ทีมไม่ทำสกอร์เลยครับ สุดท้ายก็จบแค่ 87-76 ครับ เจ้าบ้านชิคาโกสกายเอาชนะไปได้ สกอร์รวมผลรวมอยู่ที่ 163 แต้มครับ ขาดไปแค่ 1 เพลย์เท่านั้นจะข้ามฟากสกอร์สูง กราบขออภัยด้วยครับ ไปที่การวิเคราะห์ในเช้าวันศุกร์ครับ LA Sparks เจอกับ Minnesota Lynx ทีมแมวป่า โดยเจ้าบ้าน LA Sparks นำโดยสาวสวยเคลซี่พรัมครับ เสริมด้วยอสุราสตีเฟน โอดิซี่ซิมครับ ชุดวงใน Power Forward เดริก้าแฮมบรีเซนเตอร์เป็นริเกียแจ็กสัน โดย LA Sparks ชนะ 6 แพ้ 13 ครับ ผลงานเกมล่าสุดเล่นดีครับ สามารถเอาชนะได้ ตอนนี้อยู่ในอันดับ 6 ครับ ส่วน Minnesota Lynx นำโดยสาวสวยคู่หูวงในอย่างอาเลนาสมิธกับบริเจตคาร์เลนตัน เสริมด้วยเคลล่าแม็กไบรด์ครับ คอตนี่วิลเลียมส์และแม่ทัพอย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ มินนิโซตาลินส์ชนะ 17 แพ้ 3 ผลงานในซีซั่นนี้ก็เรียกได้ว่าดีที่สุดใน WNBA ครับ ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วครับ แม้เกมล่าสุดสปาร์คจะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามครับ และเกมนี้ได้เล่นในบ้าน แต่ถ้าเทียบคุณภาพผู้เล่นครับบาสระบบอย่างมินนิโซตาลินส์น่าจะดูดีกว่าครับ 6 แต้มที่เปิดมาสมเหตุสมผลไปฝั่งแมวป่ามินนิโซตาลินส์ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับการพบกันระหว่างทีมเจ้าบ้านวอชิงตันมิสติกครับดวลกับลาสเวกัสเอช โดยมิสติกทีมอันดับ 4 ในสายตะวันออกชนะ 9 แพ้ 10 วันนี้นำโดยแม่ทัพประจำทีมบริตนีย์ไซครับสาวสวยโซเนียซีตรอน ซักซัตตันครับกิกี้อาเรียเฟนและสเตฟานีดอสันเป็นเซนเตอร์ คอย rebound เหมือนเดิมครับ ส่วนลาสเวกัสเอชครับก็นำโดยแม่ทัพชุดวงในอย่างเอเจวิลสันกับเคียสโต๊ก โดยผู้เล่นวงนอกกับ backcourt เป็นแจ็คกี้ยังครับจาเวลลอยและเชลซีเกรย์ โดยลาสเวกัสซีซั่นนี้ผลงานก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นครับชนะ 9 แพ้ 10 แล้วก็เกมล่าสุดก็เพิ่งจะพ่ายมาด้วยครับ ส่วนมิสติกก็เพิ่งชนะมาครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านลาสเวกัสเอชครับก็ไม่ค่อยแพ้ 2 เกมติดครับ เกมนี้ออกมาเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงครับ แต่น่าจะสู้แบบสุดชีวิตครับ และด้วยคุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่ครับ เทียบกับเจ้าบ้านก็น่าจะสูสีครับ แต่ทุกสำนักกลับมองว่ามิสติกเป็นต่อประมาณ 2.5 แต้มเนื่องจากเล่นในบ้าน บวกกับลาสเวกัสช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับ แต่ผมชอบลาสเวกัสมากกว่าในเกมนี้ 11 กรกฎาคม 2025 ทัศนะจารย์เจครับ คู่แรกให้เลือกยืนฝั่งมินนิโซตาลินส์ น่าจะชนะ LA Spark ได้อย่างน้อย 6 แต้มครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่กัดฟันเลือกมวยรองอย่างลาสเวกัสเอชวันนี้น่าจะบุกมาสู้ได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ